ผมนะตรงนี้ผมมาโผล่ตรงนี้นะผม เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ถนนเส้นนี้ จากที่ไหนไปที่ไหนอาจจะเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาผม ตรงนี้นะ เมืองพะยาก หลายคนที่มาเชียงตุงมาเชียงตุงนี่มานี่ก็ต้อง ตรงนี้เรียกว่าที่พักริมทางผม ที่พักริมทางตรงนี้นะแล้วก็จะมี เรียกว่าร้านอาหาร ร้านขายของฝาก ร้านอะไรจะมีอะไรนะผมเห็นรถจอดเยอะแยะนะรถโดยสารตรงนี้เป็นรถบัสตรงนี้เป็นรถจากเชียงตุงท่าขี้เหล็กที่เชียงตุงนะผม เขาวิ่งกันตลอดอยู่ รถ ให้ดูนะผมร้านขายของเก่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาด เรียกว่าตลาดท้องถิ่นของเขาที่เขาขาย ของให้กับ คนที่ผ่านไปผ่านมาผมตรงนี้นะเห็นรถจอดกันเยอะแยะเมืองพะยากผม ตรงนี้เห็นแล้วแม่ค้าขายแตง เดี๋ยวให้ดูกัน ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ฝั่งพม่าผมมาโผล่ที่พม่าอีกครั้งหนึ่ง เมืองพะยาก ที่พักริมทาง ดูแล้วผมแม่ค้าเขาเอา สินค้าบ้านแตงนะฮะ มาขายเป็นถุงๆไม่รู้ถุงเท่าไหร่ ดูเขาซื้อเขาขายกัน มะขามก็มีแตงก็มี ไม่ได้ถามราคานะดูแต่เขาดูบรรยากาศรอบๆกันเดี๋ยวผมจะพาเดินดูด้านในอยู่ ขายแตง ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร ริมทางนะมีหลายร้าน ร้านอาหารริมทางมีหลายร้านเข้ากินก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยข้าวผัดมีหมดแถวนี้ รถตัวเล็กๆนี่ก็รถใช่นะรถโดยสาร วิ่งท่าขี้เหล็กเชียงตุงมั่งวิ่งเมืองโน่นนี่นั่นมั่งเดี๋ยวพาดูด้านในลาเมืองปลายมาอีกละ ครับผม ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเขานะ บางวันรถเยอะนะผม ดูแล้วเขาจะมาล้างรถก็ตรงนี้นะผมตรงนี้จะมีบ่อน้ำเย็นๆแล้วก็ล้างตรงนี้เขาจะมาล้างรถเติม อะไรอ่ะเขาเรียกว่า พักรถให้มันเย็นอะไรประมาณนั้นนะ เข้าดูด้านใน หลายคนเคยมาก็คงจะมาตรงนี้นะผม สินค้าร้านค้าเขาขายกันริมทาง ดู สินค้าค่อนข้างแพงนะตรงนี้ ค่อนข้างจะแพง ด้านในจะเป็นเข้าห้องน้ำเขาขายแมลงทอดแมลงทอดผมถามมีทั้งปีนะผมแมลงทอดมีทั้งปีละ แมลงทอด ผมไม่ได้ถามราคานะ ด้านนี้เป็นร้านอาหาร ของขบเคี้ยวกรอบๆของซื้อของฝาก ของอะไรต่อมีอะไร แมลงทอด ดูคนเข้าเขา ด้านในจะเป็นที่เข้าห้องน้ำเขาที่พักริมทางผม ด้วงมีตลอดปีเลย ปลาส้มก็มีนะเจ๊
ส้มก็มีเจ้า
สินค้าก็ มีตลอดปีนะผมสินค้าแบบ หลากหลายนะเขียดแห้ง ถั่วเน่า กระหล่ำดอก ไอ ครับผม ตอนน้องไปที่ห้องน้ำนะแต่ไม่ได้เข้าผมพามาดูนะผม พามาดู ตลาดเขาขายสินค้านะ แบบพื้นบ้าน ตรงนี้เมืองพะยาก เมืองพะยาก ดูเขาที่ขายแตงแตงนี่ชาวบ้านเขาปลูกชาวบ้านเขาก็ปลูกบริเวณตรงนี้นะมาขายเป็นถุงเป็นถุง อ๋ออันนี้จะเป็นเตาแห้งกะไก่อะเตาอะ
เตาไก่เตาไก่
เตาไก่หน่อน้ำไหนนี่
น้ำเมะ
อ๋อครับผม เตา ไก่แห้งก็ได้ ก็อาหารท้องถิ่นนะผม กระหล่ำดอก กระหล่ำดอก หน่อขมมาละโอ้หน่อขมหน่อขมเพิ่งเห็นปีนี้นะผม หน่อขมหน่อขมนี่น่าจะมาจากเมืองยองเมืองยอง
ผมเงินไทยก็เอาเจ้าเอาเลยเงินไทยก็เอา
มาจากเมืองไหนนี่
มึงยอง
หน่อขมเมืองยองนะ
อ๋อหวานเนาะ
โอ้หน่อขมเมืองยองนะ ถุงไหนก็เหรอ
เกิดก็มีอะเจ้าเจ้
ถามได้ปอกมากระซื้อปอกมากระซื้อ
อ๋อ
ครับผมหน่อขมมาออกละหน่อขมโอ้หน่อขมนี่ของกินของฝากหน่อขมกับไอ
โอ้เจ้านี่ก็กินแล้วเจ้าปลาน้ำแม่โคเนี่ย
ผมสนใจหน่อขมนะ
ปลาน้ำแม่ปลาน้ำหลง
เดี๋ยวไปดูกับเชียงตุงน่าจะมีอยู่นะ ออกละหน่อขมออกมานี่น่าจะแพงแพงแน่ๆนอน ผมเคยพาไปดูต้นดูกอมาละเมืองยอง
ปลาน้ำหลงทอด
เดี๋ยวจุดต่อ
จักจั่นทอดก็มี
มีตลอดปีนะผมตัวนี้ ข้าวหลาม
ได้ทองเจ้า
ครับผม กลับมาเดินที่เดิมนะเดี๋ยวออกมาเดินนอกผมจะไปหากินข้าวเส้นข้าวซอย ดูร้านค้าสินค้าครับ ผมไม่ได้ถามราคาแล้วไม่ได้ซื้อนะ ของทอด แถวนี้ของกินค่อนข้างจะแพงนะผมเคยนะ ค่อนข้างจะแพงเพราะแม่ค้าเขาจะรับไปอีกทีหนึ่ง เรียกว่าเมืองพะยาก ที่รับที่พักริมทางตลาดชนเผ่า ของตัวนี้นะมาด้านนอก ให้ดูกัน คนส่วนมากมาแวะซื้อ กินข้าวเส้นข้าวซอยกินอาหารกันแล้วก็จะต่อไปท่าขี้เหล็กไปเชียงตุงไป หลายๆที่นะก็ต้องมาแวะตรงนี้ก่อน รถบัสโดยสาร ท่าขี้เหล็กเชียงตุง ครับผมพามาชมด้านนี้นะแล้วก็จะพาชมอย่างอื่นต่อนะผมเมืองพะยากนะ ขอบคุณครับผม